มีประโยคหนึ่งที่อาจารย์ของฉันพูด แล้วมันเปลี่ยนเส้นทางการทำวิจัยของฉันไปตลอดกาลเลยค่ะ ฉันจำวันนั้นได้ชัดเจนมากเลยนะ คือนั่งจ้องหน้า Word เปล่ามัน กองเอกสารเต็มไปหมด มีรอยขีดเขียนสีแดงแตงเป็นหน้าหมดเลย ฉันรู้สึกว่าตัวเองไม่เก่งพอ การอ่านก็ยาก การเขียนเหรอ ไม่เคยถูกใจเลยสักที ทุกครั้งที่โดนแก ฉันก็รู้สึกเหมือนเป็นหลักฐานว่าฉันไม่เหมาะกับเรื่องนี้เลย แต่แล้วอาจารย์ก็มองมาที่ฉันแล้วพูดว่า อย่าให้สิ่งที่คุณไม่รู้ในนี้ในวันนี้มาตัดสิน คุณจะจะรู้ไม่ได้ในวันพรุ่งนี้ แล้วอาจารย์ก็พูดอีกว่า งานวิจัยไม่ได้ต้องการคนที่ฉลาดที่สุด แต่ต้องคนที่กล้าหาญที่สุดที่จะเติบโตต่อไป นั่นแหละค่ะ คือช่วงเวลาที่ฉันหยุดโทษตัวเอง ฉันเริ่มถามตัวเองว่า วันนี้ฉันจะดีขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ได้ แค่อ่านสักสิบนาที เขียนสักย่อหน้าเดียว ถามคำถามออกไป แม้จะรู้สึกอายก็ตาม ทีละทีละเล็กทีละน้อย ฉันก็เปลี่ยนจากนักเรียนที่เต็มไปด้วยความสงสัยมาเป็นคนที่แข็งแกร่งขึ้นได้ ด้วยการเรียนรู้ทีละก้าวถ้าคุณรู้สึกว่าตัวเองยังไม่ดีพอ คำพูดเหล่านี้ก็เป็นของคุณด้วยเช่นกันค่ะ คุณอาจจะยังไม่เก่งกาจในตอนนี้ แต่คุณกำลังดีขึ้นเรื่อยๆและนั่นมีค่ามากกว่าความสมบูรณ์แบบเยอะเลย ดังนั้น เก็บสิ่งนี้ไว้ในใจของคุณสำหรับวันที่ยากลำบากนะคะ และถ้าเมื่อไหร่ที่คุณต้องการใครสักคนที่จะเดินบนเส้นทางงานวิจัยนี้ไปด้วยกัน ฉันอยู่ตรงนี้เสมอค่ะ